สวัสดีทุกท่านจ้ะ สวัสดีเป็นทางการ ยินดีต้อนรับสู่บ้าน Sawloeikaiban นะจ๊ะ มากินข้าวด้วยกัน อู้ เผ็ด เผ็ดแต่แซ่บ แบบนี้น่ะอร่อย ใส่ผักอะไรลงไปก็ได้ มันสิเฮ็ดให้สีสันมันน่ากินกว่าเดิม เส้นมันยาว ม้วนเอา อร่อย วันนี้ไม่มีคนแย่ง โอ้ย เส้นมันยาว เส้นสาวเลยซื้อมากินน่ะมันยาวจ้ะ ยาวเหนียว เหนียวนุ่มเลย คนมักกินเส้น กินเส้น มีคนห่อนำ หมึก หมึกทาโกะ ฉีกเอา อุ้ย ลื่น ฉีกเอา ว่าสาวเลยเคยกินแต่ตำนะ สาวเลยมากินตำ ช่วงนั้นของผู้หญิงน่ะ มันจะกินแต่รสจัดจ้านนะจ๊ะ จัดจ้านก็เผ็ดๆ แบบนี้แหละ มันแซ่บ ห่อ มะนาว มาเด้อ หนาว บ้านสาวเลยหนาวหนาวมื้อนี้ หนาวมาก ไม่มีแดดเลยจ้ะ ครึ้ม ครึ้ม ห่อ พ่อใหญ่ลาวห่อ ลาวกินเป็นตาแซ่บตาแซ่บ ห่อคือลาวนี่แหละ คำใหญ่ๆ แซ่บมาก ก็เลยไปเห็นเพจเพจหนึ่งเพิ่นกินอันนี้กับสตรอเบอรี่ เพิ่นว่ามันเข้ากัน เขาจะใส่มือเลย จะได้กินคนเดียวหรอก เริ่มกินมั่วแล้วเดี๋ยวนี้ เพิ่นว่ามันเข้ากันแหม ตัวอย่าง เข้าอยู่นะ แปลกอีกแบบ รสชาติเปรี้ยว หวาน เค็ม <laughs> ปนกัน ไปลองทำดู ลวกผักใส่มันแซ่บ ผักหยังก็ตามลวกใส่โลด ตำจั่งซี้มันแซ่บ อร่อยอะ เผ็ด อร่อย ใครยังไม่ทานข้าวมาเด้อ ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกคนนะคะ <laughs> ใส่มือแล้วใส่เลยบ่ถนัดส้อม มันหลายอย่างโพด มา มา กินด้วยกัน มื้อนี้บ่มีคนแย่ง กินช้าได้ ไปช้าๆ ได้ แต่มีพ่อใหญ่อยู่นำน่ะ ก็เลยต้องกินเร็วๆ เคี้ยว พยายามเคี้ยวเร็วๆ พ่อใหญ่ลาวกินไว <laughs> เดี๋ยวบ่ได้กิน ผักหลายๆ ที่จริงส้มตำมันไม่เยอะเด้ มันผักหลาย ห่อผักเยอะๆ กินผักไปหลายๆ มันดีต่อสุขภาพ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวเลยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจจ้า เผ็ด